สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอิ่มนะคะ จากทีเด็ดบอลกันอีกเช่นเคยนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสี่ เนาะ แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ในยุคโควิดแบบนี้ด้วยเนาะนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีใครจะออกจากบ้านหรอกเนาะ เพราะว่าก็กลัวนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามันระบาดเร็วจริงๆเลยนะคะ สำหรับที่มาระลอกสามแล้วเนี่ยเนาะ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เอ่อไม่จำเป็นเนาะที่จะต้องออกจากบ้านนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะเนาะนะคะ อยู่บ้านกับครอบครัวนะ อ่ะวันนี้เลยนะคะ อุ๋มอิ๋มเนี่ยก็ อ่าหยิบหนึ่งคู่มาฝากเหมือนทุกๆวันนะคะ ก็หายหน้าหายตาไปสองวันแหละนะคะ ติดธุระจริงๆนะคะ ไม่สะดวกที่จะอัดคลิปเนี่ยให้อ่าสมาชิกได้เอาไปทำกำไรกันนะ แต่วันนี้นะคะก็หยิบหนึ่งคู่มาฝากนะคะ เป็นคู่ระหว่างนะคะ เรโยเบเยกาโนนะคะ พบกับ อ่ามิรันเดสเนาะนะคะ สำหรับสองทีมนี้เนี่ยก็แข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราเลยนะนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังรับชมคลิปนี้ของอุ๋มอิ๋มอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้อุ๋มอิ๋มนิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ๋มเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดเลยของทั้งสองทีมเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นัดล่าสุดเลยเนาะนะคะ ก็เป็นอ่าราโยเบเยอ่าบา เบเยกาโนนะคะ โอ้โห อาจจะ ออกเสียงไม่ถูกต้องหรืออะไรต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็เอาชนะนะคะ เจ้าบ้านมาได้ด้วยสกอร์นะคะ เอ้ยไม่ใช่ดินะคะ ก็เอาชนะ มิรันเดสนะคะ มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะ แล้วก็เมื่อวันที่ สาม เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ทำได้เพียงเสมอกันไปที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ฟอร์ม หก นัดล่าสุดก่อน ของทั้งสองทีมเลยนะคะ มาดูทีมเจ้าบ้านก่อนนะคะ ทีมเจ้าบ้านเนี่ย ฟอร์ม หก นัดล่าสุดนะคะ ก็ชนะมาสองนะคะ เสมอหนึ่งแพ้ถึงสามเลยนะ มาดูของทีมเยือนบ้างนะคะ หก นัดล่าสุดเลยนะคะ ของมิรันเดสเนี่ย ก็เป็นการชนะมาสองนะคะ เสมอหนึ่งแพ้สามเช่นเดียวกันนะ นะคะ อ่ะ เจ้าบ้านเนี่ย ราโยเบกาโนนะคะ ก็เตรียมสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมมิรันเดสนะคะ โดยเจ้าบ้านเนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นในเวลานี้ด้วยนะคะ ซึ่งผลงานของทีมเนี่ยก็ยังเล่นกันได้ลงตัวดีนะ ในเกมที่ผ่านมานะคะ เกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเอาชนะคิราโน่นะคะ เอ้ย คิโรนา <laughs> ขอไป คิโรนานะคะ มาได้ด้วยสกอร์เนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ทำให้ผลงานตลอดเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยก็แพ้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนทางฝั่งมิรันเดสเองนะคะ ผลงานใน ตอนนี้เนาะก็อยู่ในพื้นที่กลางๆของตารางนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ของทีมเองเนี่ย ก็ยังไงอะนะคะ ของทีมเองนั้นเนี่ยก็ประกอบกับ ผลงานของทีมก็ยังไม่เข้าที่นะคะ เกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการแพ้มาด้วยเนาะทำให้ตลอด ห้า เกมหลังสุดนะคะของพวกเขาเนี่ยชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะ ดูแล้วนะคะเกมนี้เนี่ยราโยเบกาโนนะคะก็ ผลงาน ดูน่าจะเข้าที่กว่านะนะคะ กว่าผู้มาเยือนก็จริงนะคะ แต่ว่าผลงานในการ เฝ้าบ้านเนาะเฝ้าบ้านของช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่า drop ลงไปพอสมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยดูแล้วนะคะเกมนี้เนี่ยผู้มาเยือนเนี่ย แม้ว่าจะ ยังไม่นิ่งนะ แต่ก็น่าจะกัดฟันไหวนะคะทำให้เกมนี้และคืนนี้เนี่ยมิวก็ต้องขอเลือกเชียร์นะคะมิราเดสที่ราคานะคะ ครึ่งลูกนะสำหรับคืนนี้นะคะ หรือเนี่ยถ้าใครนะอยากได้ทีเด็ดเนี่ยมากกว่าหนึ่งคู่ที่อุ๋มอิ๋มให้ไปในหน้า YouTube นะคะ ก็ตามไปเอาได้ในกลุ่มนะคะ วี ไอ พี อุ๋มอิ๋มเลย ที่มีแจกกันทั้งบอลสดบอลสเต็ปย้ำทุกคลิปเลยนะคะว่า มีแจกกันทั้งบอลสดบอลสเต็ป อ่ะเดี๋ยวเอากลุ่มมาโชว์กันเลยดีกว่านะคะ ไม่มีหมกเม็ดนี่กลุ่มนะคะ วี ไอ พี นะคะโมฟันเนาะตอนนี้ก็เกือบสี่ร้อยแล้วนะสามร้อยกว่าแล้วนะคะ ก็เนี่ยมีสมาชิกนะคะ เยอะแยะมากมายที่อยู่ในนี้นะคะ ก็มีนำเล่นกันสดๆจริงๆนะคะ ตั้งแต่ สามโมงนะคะสามโมงแล้วก็มีห้าโมงอยู่สองรอบนะคะ ในหนึ่งวันเนาะมีการนำเล่นสดๆ แล้วก็มีแจกทีเด็ดนะคะ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะคะสเต็ปสี่สเต็ปห้าอยากได้เอาไปสเต็ปไหนก็ไปใส่กันได้เลยนะคะ นี่ก็มีแต่ละเซียนนะคะ มารายงานผลในช่วงเช้าๆนะคะ ให้สมาชิกเนี่ยได้เห็นกันเลยว่าเราให้ก่อนเกมไม่มีเกมหลังเกมแน่นอน เข้ามาแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะมิมรับประกันได้มีแต่ได้กับได้นะคะ ไม่มีเสียแน่นอนเนาะนะคะ อยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะคะ แอดไลน์ไปสมัครได้เลยนะที่ แอทโมฟัน เนาะนะคะ แอท เอ็ม โอ เอฟ ยู เอ็น นะคะ อย่าลืมแอดนำหน้านะคะ ติดขัดตรงไหนเนี่ยแอดไลน์ส่วนตัวอิมมาได้เลย อยากได้ที่เด็ดมากกว่าหนึ่งคู่แอดไลน์มาเลยนะคะอ่านะคะ ที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือด้านล่างเนาะนะคะ เอ ยู เอ็ม ไอ เอ็ม ศูนย์แปดเก้า เป็นไลน์ส่วนตัวอิมเองนะคะ อ่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางการตัดสินใจนะคะ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง อุ่มอิ๋มบอกทุกครั้งบอกทุกคลิปนะคะ เงินท่านท่านก็ตัดสินใจเอาเองที่มาบอกที่มาเอ่อมาอัดคลิปให้เนี่ย เป็นแค่แนวทางนะคะ การตัดสินใจเนาะนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้เนี่ยก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะคะ แล้วก็ ครั้งหนึ่งเนาะก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนะคะโควิดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะอิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ